Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Right? Happy dehear, birthday to you! Happy birthday to you! Hello! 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 Hello!

เอาเปล่าเลยอธิษฐานรับเปล่าเลยลูกอธิษฐานอธิษฐานยกมือไว้อธิษฐานเปล่าเลยอธิษฐานเปล่าเลยอธิษฐานเปล่าเออเรียบร้อยอ่าการเก็บตัดเค้กแบ่งเลยเค้กเอามาก่อนเค้กเอาขนมเอามากินกันเลยเนี่ยเป็นฟุตบอลอะ อกกีก้น่ห้าแถมอีก่ใช่น e. ี่เก็เดี่ยัมาตัดักตเนตัที่ันเป็นเรียมัได้ก็ได้ตัดไปเลยตัดไเลยเปยเรียมตัดแบงค์ขงน้องเลย